เก็บตกคุยข่าว เอามาบอก เอามาย้ำ ให้คุณได้ฟังกันอีกรอบ
ช่วงนี้เนี่ยนะฮะเงินทองเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าหายาก
อืม
นะฮะคุณลักษณ์พูดถึงการทำงงทำงานเนี่ยนะฮะของมนุษย์เงินเดือนเนี่ยตอนนี้
ค่ะ
Salaryman เนี่ยดีที่สุด
อืม
นะฮะ
นั่นน่ะสิ
พอปลายเดือนนี้ก็ได้รับแน่นอนละ
ค่ะ
ถึงเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไง
ก็นี่แหละนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างอาชีพอื่น ๆ เนี่ยนะคะ อย่างที่เขาบอกว่าพี่น้องเกษตรก็ดีนะคะ พี่น้องชาวสวนชาวไร่ก็ดี
ฮะ
บางคนก็บอก
มันก็ไม่ค่อยจะดีอะสิ
บางทีเนี่ยเขาบอกอย่างงี้
อืม
เอ่อ ทำมาค้าขายหรือว่าทำเงินได้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงสั้นๆ
อืม สั้น
ช่วงสั้น ๆ หมายถึง อ้าว ช่วงนี้ เอ่อ เอ่อ เรียกผลหมากรากไม้ออกมาปุ๊บ
ๆอ่า
เอามาขาย อ้าวหยุดไป
ฮะ เป็นหน้าของมัน
เป็นหน้าของมัน
แต่ละฤดูกาลของแต่ละผลหมากรากไม้
อืม
อ่าฮะ
หรือว่าสินค้าในชุมชนอะไรต่าง ๆ พวกเนี้ย เหมือน
ฮะ
สิ ของดีของเด่นในชุมชน อย่างงี้เหมือนกัน
ฮะ
เขาก็บอกว่า
ใช่
คือมัน มันไม่ได้ออกมาตลอดอะ มันขัดความต่อเนื่อง
อ่าฮะ
อะไรพวกเนี้ย
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
แต่อย่าให้หายไปในในเรียกว่ากงจักรของมันน่ะนะ
อืม
ของของการตลาดโดยธรรมดาโดยปกติ
วัฏจักร กง ใช่ เอาดอกบัวด้วยไหม?
<laughs> ยังยังนะฮะนี่
อืม
ไม่อยากให้หายไปนะเพราะว่ากลัวว่ามันจะหายไปในในในวัฏจักรใหม่ๆที่มันมันเข้ามา
ใช่ อืมค่ะ
ในยุคใหม่ที่มันเข้ามาไม่อยากให้ตลาดแบบปกตินี่หายไปอยู่ในโลกออนไลน์อะไรก็โลกออนไลน์อะไรก็โลกออนไลน์
ค่ะ
นะฮะคือโลกออนไลน์มาเนี่ยหลายๆอย่างมันตายไป
อืม
นะฮะ
ค่ะ
เหมือนกับในเรื่องของหาดใหญ่ที่เงียบๆเนี่ยเพราะว่ามีผลในเรื่องนี้ผมว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
รับ
เลย
ใช่ ผลกระทบไปเต็ม ๆ เลย
นะฮะเพราะว่าความเป็นหาดใหญ่เนี่ยก็คือคนที่มาหาดใหญ่มาทำอะไรมาจับจ่ายซื้อของ
ค่ะ ก็มาจะ อามาช็อป อย่างเงี้ยนะมาชอปปิง
ถูกของอะไรของหนีภาษี
อืม
นะฮะของที่ยังไงเขาเรียกว่ามันไม่มีในในหาที่หามันได้ง่ายๆในประเทศไทยอ่ะในทุกๆพื้นที่อ่ะ
ใช่ อืม ก็อาจจะเป็นสินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านบ้าง
ใช่ไหมฮะ อ่า
อะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าสินค้าของทางใต้ อะไรแบบเนี้ยเนาะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวนี้เนี่ยตลาดมันมันเคลื่อนย้ายไปอยู่ในโทรศัพท์
อืม
ของในในตลาดกิมหยงของในสันติสุขมันย้ายที่ไปมันก็เลยทำให้สองตลาดเนี่ยเงียบ
ใช่ แล้วอย่างงี้ไหม
ฮะ
คนที่แบบว่าเขาเข้าไปสู่ เอ่อ ระบบแบบขายออนไลน์แบบเนี้ย
อืม
เขาก็แบบว่าได้เปรียบ
ได้เปรียบ
มันอาจจะต้องมี สอง ส่วนเนาะ รักว่าคือหน้าร้านก็มีนะคะทางออนไลน์ก็ต้องมี
ได้เปรียบเพราะว่า อืม ใช่
มันต้องช่วย ไม่เช่นนั้นถ้าเกิดว่านั่งอยู่ที่ร้านอย่างเดียวเนี่ย
ฮะ ฮะ
ไม่พอ
ถูกต้องต้อง action แล้วล่ะนะฮะต้องไลฟ์สดต้องอะไร
ใช่ค่ะ
หลายๆช่องทางหลายๆเส้นทางเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่ราคาเนี่ยนะฮะในไลฟ์สดมันก็ต้องถูกกว่าหน้าร้านเพราะหน้าร้านมันก็ต้องบวกต้นทุน
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะหาดใหญ่เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ต้องนั่งคุยกันใหม่แล้ว แล้วคนที่มานั่งคุยเนี่ยขอเป็นคนใหม่ด้วย ขอเป็นคนใหม่ยุคใหม่นะฮะ
อืม
ไม่ใช่ว่าอะไรอะไรก็ชุดเดิม ชุดเดิม ชุดเดิม คนเดิม คณะเดิม ความคิดเดิมๆ หาดใหญ่ก็จะล้มหายตายจากไปจากนักท่องเที่ยว
กลัว
ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซีย สิงคโปร์ หรือนักท่องเที่ยวไทยด้วยกัน
อาจจะต้องผสมผสานกันบ้าง
อืม
เนาะ ผสมผสาน
ฮะ
รุ่น รุ่นเก่ารุ่นใหม่มันอาจจะต้อง
ถูกต้องคุณ
เนาะ มันจะต้องแบบ
ถูกต้อง
มี
นะฮะ
แบบ ช่วยกันไง
ต้องรับไอเดียใหม่ๆเข้ามานะฮะ
อืม
คนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองที่เป็นหลัก เป็น เป็นหลักอย่างเดียว ไม่ ไม่เป็นต้นกันเอ่อ
ไปต่อไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะ ครับ ครับ ก็ยังอยู่ ยังอยู่ เพราะว่ายังไม่ล้มหายตายจาก นะ <chuckles> ให้ ให้นั่งยิ้มอยู่บ้างเนี่ยนะฮะ แต่ว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยขอความคิดใหม่ๆหน่อย
ใช่ค่ะ
นะฮะ ว่าเราจะแก้ปัญหาให้ไม่ให้หาดใหญ่เนี่ยนะ มันเงียบอย่างนี้เนี่ยตลอดไป
อืม
นะฮะ
อืม
ต้องเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็นะฮะ พัฒนาแก้ไขไปนะครับ
ค่ะ
คืออย่าลืมว่า อย่า อย่า อย่าพูดคำว่าหมดมุก เพราะหาดใหญ่มันจะไปทำอะไรใหม่ๆอ่ะ
อืม
มันก็เป็นเมืองค้าขายนะฮะ บางประเทศเนี่ยนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น ประเทศที่เขาขายน้ำมันเนี่ยนะฮะ ประเทศเขาไม่มีอะไรเลย มีแต่ทะเลทรายกับน้ำมันในดิน แต่เขาสร้างอะไรใหม่ๆ ตึกรางบ้านช่อง สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ที่มันดึงดูดคนใหม่ๆ เข้ามา
อืม
เราไม่มีธรรมชาติเหมือนสตูล เหมือนพัทลุง ใช่ไหมฮะ เหมือนละนงละโนด ใช่ไหมฮะแต่เราก็ทำอะไรที่มันเป็นเฉพาะเมืองอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ที่มันเกี่ยวกับเมืองอ่ะ
ก็อะไรที่เป็นจุดเด่นของเมือง เสน่ห์ของเมืองเนี่ยนะ
New City New Generation
อืม ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
พูดอย่างเงี้ยเข้าสู่อันนั้นเลยอะ ไอ้ เขาเรียกว่าชุมชนนวัตวิถีอะ โอท็อป อะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ ที่ว่า
นี่
เอ่อ รัฐบาลเขาก็เป็น คือไม่ ไม่ถือว่าเป็นโครงการใหม่ เป็นลักษณะเหมือนโครงการต่อยอดนะคะเนาะ คือสินค้าดี
คือ
สินค้าเด่นที่มีอยู่แล้ว อะไรพวกเนี้ย
มา
ก็จะได้มา คือเหมือนกับว่า
มาร่วมกัน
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 แล้ว
อืม
ไม่จำเป็นที่ว่า เอ่อ สินค้าในชุมชนเนี่ยนะคะ สินค้า โอท็อป ไม่จำเป็นที่จะต้องไปขายนู่นละ เมืองทอง
อ่า
เออ ว่าจำเป็นต้องไปขายที่กรุงเทพ ไม่ต้องไปมา
อ่า
จำเป็นต้องมาขายที่หอประชุมอย่างเดียวละนะคะ อยู่ในชุมชน
สร้างคุณค่าของตัวเอง
นักท่องเที่ยวใช่เข้าไปหา
ณภูมิลำเนาเกิด แล้วเขาจะมาหาเราเอง
อืม ใช่ แต่ว่ามันต้องดึงนะ
ใช่ไหมฮะ
จุดเด่นอะไรออกมาสิ่งอะไรที่มันดีๆในชุมชน
ฮะ อืม
ภูเขาน้ำตกทะเล
อ่า
บวกกับสินค้า โอท็อปด้วยเนี่ย
ครับ อือฮึ
ที่มันก็ เขาบอกมันทำเงินใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น สินค้าโอท็อปจำนวนเป็นหลายหมื่น
ยกตัวอย่าง ยกคุณ ผมยกตัวอย่าง
อืม
การสร้างมูลค่าขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คือ ให้คนเนี่ยพูดถึงสิ่งเหล่านั้นกันเยอะๆนะหาวิธีไม่ไม่มีไม่ได้มียากเลยแต่ละวิธีเนี่ยนะฮะเช่น นะทุเรียนที่เขาพูดถึงกัน เขาคือหากันว่าทำไมมันตั้ง สามพัน ห้าพัน หมื่น สองหมื่น
ค่ะ
ใช่ไหมฮะทั้งทั้งที่มันก็ทุเรียนเหมือนกัน แต่เขาสร้างมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าหรือว่าเผอิญในวงในในสังคมออนไลน์เนี่ย
อืม
มันเผอิญช่วยแม่ค้าอัปเกรดแม่ค้าขึ้นมา
อืม
นะฮะ ยิ่งคนสมัยนี้นะเขาโอ่ร่ำโอ่รวยยิ่งคนไทยนี่นะฮะแต่ถ้าคนคิดได้บอก
ค่ะ
ก็ก็ถ้าถ้ามีตังก็ซื้อ ใช่ไหมรสชาติมันก็คงจะไม่ต่างอะไรกันมากมาย
อื้อฮือ
ใช่ไหมแค่แม่ค้าบอกว่าเขาซื้อมาเป็นตันแต่เขาคัดมาไม่กี่กิโลเนี่ยก็เรื่องของคุณน่ะ ใช่ไหมฮะ นะคุณแกะทุกลูกแล้วก็มาตั้งให้สวยๆสร้างมูลค่าขึ้นมา คือแม่ค้าคนนี้โชคดี
ค่ะ
นะฮะแต่โชคดีคือโชคดีที่มีคนช่วยอัปเกรดเขาขึ้นมาแต่ถามว่ากลุ่มของของตลาดของเขาเนี่ยนะกลุ่มคนที่จะซื้อเนี่ยก็แค่กลุ่มเล็กๆแค่นั้นเอง อันนี้ผมยกตัวอย่างขึ้นมาให้เห็นหาดใหญ่ก็เหมือนกันฮะใช่ไหมฮะ ทำมันขึ้นมาณเดี๋ยวนี้ครับไม่งั้น
ใช่ ต้องขยับ
มันจะ เริ่มที่จะนะฮะ เขาเรียกว่าเงียบเงียบเงียบไปเรื่อยๆเงียบไปเรื่อยจนอันตราย นะครับนะคนใหม่ๆช่วยกันที นะไม่ใช่ว่าพอพอผู้ว่าคนใหม่มาทีนี่ขอบคุณเมื่อเช้าเนี่ยนะฮะผมได้ไอเดียคุยกับเฮียไก่ นะเฮียไก่ก็พูดเรื่องนี้กันผมกับเฮียไก่ก็วิเคราะห์กัน
ค่ะ
นะฮะคือ สมมุติว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผู้ว่าใหม่มา พอผู้ว่าใหม่มาปุ๊บสมมติผมเป็นผู้ว่าใหม่ใช่ไหมคุณเป็นเลขาผมบอกคุณ ไป ไปรวบรวมคนในจังหวัด SONGKHLA มาสิ มาดูซิว่า SONGKHLA คืออะไรผมขอรู้จัก SONGKHLA หาดใหญ่หน่อย คุณก็ ก็ไปบอกข้าราชการใช่ไหมข้าราชการก็ ก็ก็มีรายชื่อที่จดอยู่นะ ก็มีสมาคมนู่น ชมรมนี่ ประธานนู่นประธานนี่ ก็กลุ่มเดิมคนเดิม นายกสมาคมนั่นนู่นนี่ อายุอานามก็แก่กันไปทุกวันทุกปีนะฮะแต่ทีนี้ไอ้ความชราเนี่ยนะฮะความคิดมันก็ตามวัยไป นะอันนี้ไม่ได้ นะฮะพาดพิงใครบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะฮะอันนี้ผมยกตัวอย่างเพราะฉะนั้นแต่ โลกามันพิวัตรไป
อืม
สมัยมันเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นหาดใหญ่มันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยเช่นกัน ใช่ไหมฮะ
แต่ก็ถือว่าคือเขาเรียกว่าเป็นบุคลากรหรือว่ากลุ่มคนที่มีคุณค่าความรู้ความสามารถแต่มันก็ต้องปรับนะคะแล้วก็
ฮะ
นำสิ่งใหม่ๆนะเข้ามา
ถูกต้องฮะ
ช่วยด้วยร่วมด้วยนะคะอืม
ถูกต้องฮะ ไม่ใช่ว่า เออพอซีกับกับผู้ว่าคนนี้นะฮะเอาได้งบมาเป็นเป็นล้านๆมาจัด ขายของกันทีนึงนะไอ้ขายของนี่ก็คนมามาขายก็ไปเก็บค่าขายเขาอีกใช่ไหมฮะงบก็ไม่ใช่ว่าจะได้ใช้สักเท่าไหร่เลยไม่รู้หายไปไหนนะ เราจัดกันเป็นทั้งปีอย่างเงี้ยนะปิดถนนกันชาวบ้านเขาด่ากันหึมใช่ไหมฮะพอพอผู้ว่าคนนี้ไปก็มามันไม่ได้งบมาบอกว่าอ่ะไม่มีงบจัดก็ไม่จัดอะไรเหล่านี้คือลักษณะอย่างนี้พอกันทีเถอะฮะ เลิกกันสักทีเถอะครับใช่ไหมฮะแล้วอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวแบบเก่าๆที่ที่กินรวบกันแบบ แบบในวงจรเนี่ยพอเถอะฮะ ใช่ไหมฮะ ทำไมถึงเดี๋ยวนี้นะฮะบริษัททัวร์ กำลังที่จะล้มหายตายจากไปในเวลาอันอันสั้นเนี่ยต่อไปเนี่ยนะครับเพราะอะไร เพราะว่ามาเลสิงคโปร์เขามาเขาไม่ได้ผ่านทัวร์แล้วฮะ
อืม เขามาเองนะ
เขามาเองเขามาเป็นครอบครัวฮะ
มากันเอง ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
คือแบบ
เขาเที่ยวกันเป็นแล้วแล้วโซเชียลเดี๋ยวนี้ข้อมูลมันหากันได้โทรศัพท์มือถือ
ข้อมูลมันหา ใช่
อยากจะไปกินก๋วยจั๊บอร่อยอร่อยอยู่ไหนในหาดใหญ่อ้าวหน้าศรีนคร
พาไป
ไปกันเองเลย
ใช่ ไปกันเองเครื่องมือพาไป
ใช่ไหมฮะ
โทรศัพท์พาไป
โทรศัพท์พาไปไปกินกันเอง
เออ อืม
อย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ย นะฮะชาวบ้านชาวช่องเขาได้ประโยชน์กว้างขึ้นมากขึ้น จะไปเที่ยวในสไตล์ไหนโฮมสเตย์ในพื้นที่ใด ที่ไม่ไกลจาก ที่พักมากนัก มูฟที่พักซะหน่อยไม่ต้องไปพักกลางเมืองไปพักที่มันเป็นธรรมชาติแบบไหน
อืม
เมื่อวานคุณพูดถึง อะไรที่เป็นเป็นหมอกทะเลหมอกอ่ะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ที่ตอนนี้ที่กำลังกำลังบูมอ่ะนะใช่ไหมฮะ
ทะเลหมอก อืม
ควนคันเหลาอะไรเงี้ย
อืม ที่บ้านเราเนี่ย
นะ สร้างสถานที่พักผ่อนให้มันมากขึ้น รองรับนักท่องเที่ยว
พี่ไปยังอะ ขึ้นยังควร
ยังเลย นะฮะ
บ้านอยู่แค่ ๆ ยังไม่ได้ไปเลย
นั่นน่ะสิ
อสมท
เออเห็นไหมฮะ
แต่ว่า จ้ะ <chuckles>
มันต้องปรับแบบองคาพยพแล้วว่ะคุณ
อืม
คุณอยู่นิ่งเฉยไม่ได้แล้วคุณแบบเก่าๆแบบดั้งเดิมไม่ได้แล้วมาเพื่อที่จะเอางบประมาณนะฮะเอาไปส่งให้ ให้บ้านใหญ่ของตัวเองบ้าง นะฮะเอาไปพูดตรงๆว่าต้องเอาไปให้เสียค่าน้ำค่าไฟให้ค่าไฟให้พรรคบ้างอ่ะ
อืม
ใช่ไหมฮะเหลือเท่าไหร่ก็ ไหนจะของตัวเองไหนจะพรรคพวกอีกในบริษัทเอ่อรับเหมาของของพรรคพวกอีกอะไรอีกถึงประชาชนสักกี่มากน้อยอ่ะ ใช่ไหมฮะ แล้วเนี่ยนะฮะถ้าเรา คือไม่ต้องไปรอปฏิรูปให้ใครมาเป็นหมู่คณะมาปฏิรูปให้เราคนบุคคลใดคนหนึ่งมาปฏิรูปให้เราเราปฏิรูปตัวเราเองเถอะฮะ แล้วยังโชคดีที่เรามีมีศักยภาพมีพื้นที่มีโลกโซเชียลอยู่ในมือเนี่ย เราใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับ สร้างพลังของพวกเรากันขึ้นมา คนหาดใหญ่ต้องการอะไรคนหาดใหญ่ไม่ต้องการจะเงียบแล้วนะต่อไปนี้คนหาดใหญ่มองทิศทางไหน นะฮะ เอาอยากจะให้มีคาสิโนนี่ก็ต้องเหนื่อยหน่อย คาสิโนก็มันเป็นความแตกต่างออกไปใช่ไหมฮะแต่มันต้องเหนื่อยหน่อยเพราะเราต้องไปปรับเรื่องกฎบทกฎหมายนะฮะไอ้ที่ไม่ถูกต้องทำให้มันถูกต้องซะได้ไหม ใช่ไหมฮะ มันต้องทำแล้วอะฮะ นะไปรอราคายางที่มันดีดขึ้นมา เราก็รู้อยู่ว่าราคายางมันถูกกดกับคนกลุ่มไม่กี่กลุ่มอะนะฮะสี่ซ่าห้าเสือที่มันกดอยู่เนี่ยนะฮะ เมื่อไหร่จะจะหลุดรอดพ้นวงจรนี้ขึ้นมาได้
จริงอืม
นี่นะฮะแล้วก็ประเภทที่ว่าประโคมข่าวกันไปว่าหาดใหญ่เงียบแล้วหาดใหญ่ตายแล้วหาดใหญ่เศรษฐกิจพังแล้วมันก็ไม่ดีนะฮะนะแต่ถ้าเกิดว่าจุดประกายกันขึ้นมาว่าคนหาดใหญ่พร้อมที่จะทำให้หาดใหญ่มันคึกคักให้มันมีสีสันขึ้นมาอีกนะจากหาดใหญ่ที่เขาเคยนึกถึงหาดใหญ่นี่คืออะไรเอาน้ำพุเหรอน้ำพุตอนนี้มันดับมันตายไปแล้วทำน้ำพุใหม่ที่ใหม่ให้มันสูงกว่าเดิมนะฮะให้มันมีแสงสีสันให้มีคนดึงคนเข้าไปดูน้ำพุน้ำพุใหม่ในหาดใหญ่อะไรเหล่านี้เป็นต้น
อืม
ใช่ไหมฮะ
เป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะบ้านเราเนาะ มีของดี ๆ เยอะเลย เป็นเมืองเศรษฐกิจนะคะ
ครับ
เนี่ยนิดหนึ่งนะคะ วันก่อนรักกลับบ้าน ก็คือไปที่สระบุรีนะ แล้วกลับบ้าน แล้ว คือข้าวของ ไปตลาด อะไรเงี้ยพี่
อืม
ของที่นั่นน่ะมันถูกมากอะ
อันนี้สำคัญเลย
มันถูกมากจนรักมีความรู้สึกเหมือนแบบว่า คือมันถูกมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ถึงเป็นนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยของตลาดอยู่หน้านิคมเนี่ยมันถูกมากมันถูก
อือฮึ อืม เห็นไหมฮะ
มะม่วงเนี่ย ยกตัวอย่างเห็นชัด
อืม
ๆ เลย มันต่างกันตรงไหน หรือว่าที่นั่นมันเป็นดงมะม่วง หรือว่าเป็นดงกล้วย
ฮะ
เอ่อ มะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยลูกใหญ่เท่าแบบ
อืม
ขาว่าใหญ่นะลูกใหญ่มาก
อือฮึ อืม
โลละ สามสิบห้า บาท อย่างเงี้ยนะ
อือฮึ
บ้านเราเนี่ย
สี่สิบห้าสิบ
พี่โลละ สามสิบห้า
อืม
ลูกเท่าหัวนิ้วโป้งเลยนิดหน่อย
อ่า
ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่ง
อ่าฮะ
มันดูที่ขนาดด้วยไง
อือฮะครับเห็นไหมฮะ
ซึ่งเรามี คือถ้าเกิดขนาดมันใหญ่เนี่ย ราคามันก็จะสูงขึ้นไปอีก ใช่ไหมคะอย่างบ้านเรา
อ่า
อา สามสิบห้า แต่ถ้าลูกใหญ่อาจจะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ซึ่งนักมีความรู้สึกแบบ โอ้ ซื้อด้วยความแบบ อืม ไม่น่าเชื่อ เลยก็เลยมีความรู้สึกว่า อย่าง อย่างที่บ้านเนี่ยเขาก็บอกว่า เออ มันต้อง ถ้ามันของแพง ๆ น่ะ มันก็ มันไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วล่ะ
มันไม่ได้แล้ว
คุณอย่าเห็นแก่ตัวเหมือนสมัยที่คุณทำกันมานี่คือผลลัพธ์ของการที่คุณเห็นแก่ตัวทั้งองคาพยพนะทั้งวงจร
อืม ค่ะ
ของการท่องเที่ยวราคามีราคาคนไทยราคาราคามีราคามาเล
มอืม
ราคาสิงคโปร์เพื่ออะไรผมถามนะไปกินหูฉลามถ้วยเองสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ย
อืม ห้าร้อย
ค่ารถตุ๊กๆร้อยเองแหละ
อืม
ต้องให้ตุ๊กๆมาไปฮะไปร้อยเองแหละ
<chuckles> ค่ะ
ก็เนี่ยไงฮะมันเงียบเพราะอย่างนี้ไงเพราะคนมันโง่อยู่ไม่ใช่โง่ตลอดนะฮะ นะมันโง่อยู่พักเดียวแล้วมันมาอ๋อมึง
พอเขารู้แล้วก็ หลอกไม่ได้อีกแล้วนะ
หลอกกูนี่หว่า
เออ
มึงกินเราเคยพูดกันบ่อยไหมว่ามึงได้กินตังกูแค่ครั้งเดียวนั่นแหละ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วทีนี้มันเป็นอย่างนี้กันหมดทั้งหาดใหญ่ก็นี่ไงฮะ
อืม
ก็นี่ไงฮะใช่ไหมฮะพอเทศกาลโรงแรมขึ้นค่าห้องกันบุบวับบุบวับนะฮะเนี่ย
โอกาสทองในช่วงนั้นได้ช่วงหนึ่ง
เออ แล้วแล้วแล้วบริษัทนำเที่ยวกับพาลูกทัวร์เที่ยวแต่ร้านของตัวเอง
<chuckles> ร้านที่
โอ้ต้องไปซื้อของก็ต้องไปซื้อร้านนี้นะแล้วไม่งั้นไกด์ไม่ได้ไม่ได้ตังค์มันก็จบเฮครับ
ใช่
เปลี่ยนนะเถอะครับถ้าไม่เปลี่ยนก็
ก็คือ
คุณก็หาอาชีพอื่นแล้วกัน
นัก ใช่ คือนักท่องเที่ยวเขาก็ไปของเขาเองนะ คือหมายถึงว่าเขาก็ไม่เข้าสู่ระบบนี้แล้วนะเหมือน
ฮะ ไม่เข้าสู่ระบบแล้วครับ
ใช่
เข้ามาเป็นครอบครัวเขาพร้อมที่จะไปพักเป็นครอบครัว
อืม
เขาพร้อมที่จะไปถึงโน่นนะฮะกระบี่ภูเก็ต
อืม
นะฮะทางภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือ
ใช่จ่ายในราคาที่เขา
ใช่ไหมฮะ เขาใช้เงินในหาดใหญ่สองหมื่นนะฮะ
ย่อมเยา ใช่
ค่าห้องค่าซื้อเสื้อผ้าค่ากินค่าอยู่นะฮะเขาไปใช้เงินสองหมื่นที่กระบี่ที่ภูเก็ตที่ทางโน้นได้เยอะกว่าหาดใหญ่อีกฮะใช่ไหมฮะ
อืม
นี่
อ้าว
ลองผู้ว่าผู้ว่าฟังผมนี่นะฮะทะเลที่ SONGKHLA ที่เงียบๆเลยนะฮะ
สอง ทะเล
อ่านะฮะ
อาหาร สอง ทะเลเหรอคะ?
ไม่ไม่ไม่ฮะทะเลเลยฮะไม่ว่าจะเป็นทะเลที่ที่แหลมสนอ่อนหรือว่าที่สมิหลาเนี่ย
อ๋อทะ อืมค่ะจะเป็น
ทำให้มันคึกคักมาได้แล้วนะฮะใช่ไหมฮะมีการเรียกว่ามีเรือมีโบ๊ทมีสปีดโบ๊ทมีอะไรมีการมีล่มอะไรขึ้นใช่ไหมฮะดึงนักท่องเที่ยวมีเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆขึ้นไปเล่นเกี่ยวกับ
อะไรอะ
คล้ายๆกับงานวัดที่มันเป็นอะไรคิดว่าอะไรอะไรบ้านบ้านฟองบ้านโฟมบ้านอะไรนั่นน่ะ
บ้านลม
บ้านลมมันน่ะทำในทะเลได้ไหมนะเหมือนที่เราไปเที่ยวเอ่อเอ่อที่เขาทำอะไรอะไรอะไรน้ำเนี่ยสวนน้ำอะไรต่างๆเนี่ยไปทำในทะเลได้ไหม
อืม อืมทะเลเทียม อะไรพวกเนี้ย
เออ
อืม
ทำเถอะฮะ <laughs> ครับอ่าบอกแค่นี้
<chuckles>
<laughs>
เอาล่ะ นะคะ เผื่อเป็นการกระตุ้นเนาะ ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ
อืม ครับ
แต่ก็คิดว่า ก็คงจะมานั่งคุยกันแหละนะ นะคะ ถ้าเข้าสู่ภาวะแบบนี้อาจจะปล่อยไปเนิ่นนานไม่ได้ละ
ไม่ได้หรอครับ
มันจะยิ่งถอยลงถอยลงนะคะ
อืม ครับ
ก็ให้กำลังใจนะคะ
เก็บตกคุยข่าวเอามาบอกเอามาย้ำให้คุณได้ฟังกันอีกรอบ